หลงจุดนี้ครับที่ผมยืนเนี่ย เพราะมาเพราะมันมาตรงนี้มันจะได้ยินเสียงน้ำตกนะ พระที่ไปด้วยบอกเขาอยู่แคลิฟอร์เนียอยู่อะไรไม่เคยรู้มันมีตรงนี้ ทั้งๆที่มันห่างจากวัดไทยไม่มาก แต่ผมถามเขามันอยู่ตรงไหน ท่านพระครูสุพัฒน์เนี่ยลูกศิษย์วัดประยูรเนี่ยเป็นเจ้าวาดอยู่ที่ยูทาห์ท่านก็พาไป บนนั้นเนี่ยต้นสนพวกนี้นะครับโหอายุเท่าไหร่ท่านดู กลิ่นมันหอมเหมือนวานิลา ยางมันน่ะ มาจุดนี้จะเห็นทะเลทราย ไปจนสุด ไม่มีน้ำตก สองสาวไอ้หนุ่มสาวสองคนก็ขึ้นไปอีกไปทางขวาเนี่ยนะครับ ลงไปคิดว่ามีน้ำตก พอจะกลับขึ้นมาหลงท่าน เขาไปเที่ยวนะเขาก็นอนโรงแรมประชุมเขาไม่ได้ โทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้เอาไปมีแต่กล้องถ่ายภาพ เสื้อก็บางๆเหมือนคนไปเที่ยวธรรมดาหน้าร้อนเนี่ย พอหลงขึ้นมาเนี่ยนะครับกลับไม่ถูกตะโกนไปที่ไหนเสียงมันก้องหมดเลย ในสุดต้องค้างคืน ฝั่งโน้นเนี่ยนะข้ามไปผิดทาง มีแต่ต้นสนเท่านั้นไปค้างคืนนอนอยู่ในถ้ำ หนาวก็หนาว หิวก็หิว รุ่งขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาก็ปีนกันนะเขาเพิ่งเขาเขาเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเพิ่งคบกัน เขาก็ปีนขึ้นบอกว่าเออเพื่อที่จะเห็นกระเช้าเนี่ยนะมันต้องปีนขึ้นที่สูงอีก ยิ่งปีนสูงต้นสนมันก็บังหมดเลย หาทิศไม่เจอเลย แล้วทั้งวันหากลับหาทางกลับไม่ได้นะมันหนาวอยู่บนยอดดอยลมมันโอ้ยขนาดหน้าร้อนเนี่ยหนาวห้าโมงเย็นนี่เย็นเฉียบเลย เขาก็ไปอยู่บนยอดเนี่ยนะหนาวหนาวหนาว เขาก็ออกความคิดว่าถ้างั้นเราหลบไปอยู่ที่ หุบเขาข้างล่างดีกว่าลมมันไม่ตี เห็นเห็นลำธารอยู่ตรงนั้นเนี่ย มีสายน้ำกระแสน้ำลงไป ขาลงมันง่ายท่านลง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 แต่ว่ามันชันถึงขนาดที่ว่า เกือบตีลังกาลงไปนะต้องอายันต้นไม้พอไปลงถึง หุบเขาข้างล่างเห็นลำธารเนี่ยมองขึ้นเหมือนหมดปัญญาขึ้น ข้าวปลาก็ไม่ได้กินแรงก็ไม่มีแล้วมันสูงชันมากไอตอนลงไม่ได้ดู พอลงมาถึงก้นหุบเขามีเหลำธาร เขาบอกเออ เดี๋ยวเดินไปตามลำธารเนี่ยนะมันคงทะลุกลับไปที่ปาล์มสปริงไอ้ที่ข้างนอกได้ เดินไปท่านไปเห็นแคมป์ กระโจมตั้งอยู่ดีใจ พอไปเปิดกระโจมไปเจอไม่มีคนเลยฝุ่นจับหมดไปเจอไดอารี่ครับแผนที่ไม่ใช่ไดอารี่เป็นแผนที่ เขาเขียน มีคนเขียนว่าเขาเดินทางมาถึงเมื่อไรเป็นเป็นนักเดินป่าแล้วหลงเข้ามา วันแรกมาถึงวันนี้วันที่สองอย่างนี้ หาทางออกไม่เจอ และวันวันที่เขียนเนี่ย มันตรงกับวันที่หนุ่มสาวลงไปพอดีเด็กสาวเขาบอกเออนี่เขาเพิ่งเขาเพิ่งมาเนี่ย พอไปดูเอามากลายเป็นปีที่แล้ว แล้วเขาก็เขียนว่า ไม่มีใครรู้ว่าเราลงมาที่นี่คงไม่มีใครตามหา ช่วยเอาศพไปฝังที่บ้านเกิดของผมด้วยชื่อนี่ที่นี่ถ้าเจอ ลาละ กู๊ดบาย แสดงว่าฆ่าตัวตายท่าน ตาย พอหญิงสาวอ่านว่าเขาตายเท่านั้น ขวัญเสียเลยนะ ขนาดเขาเป็นนักเดินป่าเป็นผู้ชายแข็งแรงยังขึ้นไม่ได้ แล้วเราเนี่ยเป็นใครเราก็จะต้องตายอยู่ตรงนี้ ร้องลั่นเลยนะฝันหนีดีฟอหมดเลย ผู้ชายเนี่ย คุมสติอยู่ ถ้าเป็นอะไรไปคนตายทั้งคู่ ผู้หญิงเนี่ยเสียเสียขวัญแล้ว ผู้ชายก็เลยพยายามสงบนิ่ง ค้นสมบัติ มันก็มีไอ้เสื้อบ้างอะไรบ้างแต่ มันจะมี ถุงพลาสติก เขาบรรจุกล่องไม้ขีดไว้ข้างใน ไม่เปียก มียี่สิบห้าก้าน ผู้ชายก็เก็บไปหมดเลย ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร แล้วเดินสำรวจไปอีกท่านพอไปสุด ลำธาร ลงไปมันเป็นโตรกเขาเนอะ หมดปัญญาที่จะลงไปอีก ขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ มันถึงได้ตายไง จะเลือกตายเหมือนไอ้คนที่ตายไปก่อน หรือจะสู้ต่อหรือจะหาทางออก แล้วทำไมคนตายจึงช่วยคนเป็น มันเพลนแต่แล้วจะเล่าต่อดีหรือไม่เนี่ย ไหนๆเล่าแล้วเอาให้จบเนอะ <laughs> เดี๋ยวจะอารมณ์ค้าง <laughs> จะเลือกทางไหน จะตายเหมือนไอ้คนนั้น หรือจะสู้ต่อซึ่งไม่มีไม่มีเขาเรียกว่ามันหมดหนทางเลยนะท่านนะ จะสู้ยังไง ผู้หญิงเนี่ยไม่สู้ละ หญิงสาวเลยนะ อยู่อีกคืนหนึ่งอะลงในเหวเนี่ยไปค้างอีกคืนหนึ่ง ไปหาไอ้ไอ้ที่มันเป็นเนินหินอยู่ริมน้ำตกมันมีน้ำน้ำมันไหลลงไปก็ขึ้นไปที่สูงมีแผ่นหินให้ผู้หญิงไปนอนอยู่นั้นผู้ชายก็ไปนอนอยู่ พอ ตกตอนเช้าผู้หญิงตื่นมาผู้ชายหายไปไหน สักพักเห็นควันขโมงเลยนะ ผู้ชายเอาไอ้พวกยางสนต้นไม้สนแห้งๆอย่างเงี้ยมันมีเยอะนะมันตายโดยธรรมชาติเนี่ย แล้วท่านเคยไปแคมป์สนมันมียางยางสนมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย ผู้ชายก็เอาไม้ขีดไอ้ที่ได้จากคนตายนี่แหละมาจุดแล้วก็เผาใบไม้ เผาต้นสน มันก็ลุกควันขโมงขึ้น เฮลิคอปเตอร์มันก็วนมา มันเห็นควันมันก็วนมันเป็นคณะที่ตามหาคนหายนั่นแหละมันผ่านมาสามวันแล้ว วนมาอ้าวไฟดับซะอีก ไฟดับ เฮลิคอปเตอร์ก็ไปแล้ว โอ้ตะโกนเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมมา ผู้หญิงเนี่ยหมดกำลังใจแต่ผู้ชายยัง ทีนี้เอาใหม่พอ หาไอ้ที่ ไม้แห้งไปไว้ตามต้นใต้ต้นสนเนี่ยนะต้นสนอย่างเงี้ยสูงๆเงี้ย สุมไฟกองมันล่มเลย ไม้ขีดที่มีในจุด ไม้แห้งเนี่ยมันเผา ต้นสนสดๆได้ที่มันมียางไม้เพราะมันเป็นเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันนั่น ลุกโชติช่วงชัชวาลเลยทีนี้ เผาป่าเลยนะแล้วตัวเองวิ่งไปหาผู้หญิงที่มันอยู่บนเนินสูงๆนั่นนะ อยู่ตรงนั้นน่ะ ไฟลุกปุ๊บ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  ต้นสนกี่ต้นกี่ต้นไฟไหม้หมดไปเป็นไร่เลยครับ ไฟป่าเนี่ยโอ้มันเร็วมากนะไหม้เป็นไร่เลย ไอ้เฮลิคอปเตอร์ทีนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับควันโขมงนึกว่าไฟไหม้ป่าต้องมาดับไฟกันแล้วมากันแล้วครับมาบินวนอยู่นะ พอไฟซาลงเฮลิคอปเตอร์โผล่มาสองคนก็โบกมือ พวกก็พูดทางไมโครโฟนบอกว่าใช่คุณเดคุณอเลนหรือเปล่านั่นน่ะ ผู้หญิงก็นึกเถียงในใจไม่ใช่ฉันแล้วมันจะเป็นใครที่ไหนแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้เลย เขาก็เอาเฮลิคอปเตอร์มารับแล้วก็ไป โอ้รอดตายท่าน หนังสือพิมพ์มาสัมภาษณ์บอกคุณรอดได้ไง รอดจาก สิ่งของที่คนคนเก่าเขามีแต่เขาตาย อันเดียวกันนะท่าน เขาไม่จุดนะ เก็บไว้อย่างดีเลย ถ้าเขาจุดเขาเผาป่าเขาก็มีทางรอด แต่เขานึกไม่ถึงว่าไอ้ของมีค่าเนี่ยมันช่วยให้รอดได้เก็บไว้สมิดชิดเลยนะ อาจจะลืมไปด้วย แต่คนตายเนี่ยทิ้งสมบัติไว้ แล้วคนเป็นสองคนมาเห็นเข้า ก็เลยเอามาเผาป่า รอดตาย ท่านจะตายเหมือนไอ้คน เดินป่าคนนั้นหรือจะรอดตายเหมือนสองคนอยู่ที่ท่านเลือกท่าน อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน อัตตาหิอัตโนคติตนแลลิขิตชีวิตทางเดินชีวิตของตน ท่านจะ จับเจ้าเป็นนกกระเรียนแก่อยู่ที่วัดหรือว่าจะเป็นนักเทศน์บรรลือโลก อยู่ที่ท่านเลือก และก็มาเรียนที่นี่แสดงว่าท่านเลือกแล้ว ท่านต้องเดินหน้าต่อไป ผม ยังเหลืออีกสองสามข้อยังมีเวลาเจอกับท่าน วันนี้เอาเท่านี้ก่อน ยังไม่จบนะ To be continue ครับเออยังมีตอนต่อไปฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขออนุโมทนาทุกรูปขอทุกรูปจงประสบความสำเร็จในการเป็นพระธรรมกถึกทุนเล่าเรียนหลวงเทิน เอายังไงโฆษก โฆษกไปไหนล่ะ เห็นเดินสายจะเสร็จแล้วเหรอ เจ้าวาดพูดเสร็จแล้วสายยังไม่มา
สาธุครับพ่อ กับผม
เฮ้
กับกับผมในนามของคณะทำงานและก็ผู้เข้ารับการอบรมขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระพรหมบัณฑิตนะครับที่ได้เมตตาต่อพวกเราผู้เข้ารับการอบรมนักเทศน์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สองนะครับในวันนี้ ทั้งอรรถสาระทั้งข้อคิดข้อธรรมแล้วก็ข้อนำในการปฏิบัติการไปสู่ความเป็นนักเทศน์นะสุดยอดนักเทศน์วิเศษนักพูด ซึ่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ที่พระเดชพระคุณได้ถ่ายทอดให้กับพวกเรานั้นนะครับเป็น ตีประเมินค่าราคานั้นไม่ได้เลยนะครับคือหาประมาณที่จะพูดหรือพรรณนานะครับในคำเหล่านั้นลึกซึ้งแล้วก็เป็นเนื้อหาที่มีค่าราคาอย่างที่จะหาประมาณนะครับดังนั้นเก้ากับผมในนามของผู้เข้ารับการอบรมทุกรูปแล้วก็ในนามของคณะกรรมการนะครับขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีที่พระเดชพระคุณในเมตตาต่อพวกเราแล้วก็ชี้ทางออกบอกทางให้กับพวกเราตลอดกาลนะครับแล้วก็โอกาสในช่วงของสาระน่ารู้นะครับยามเช้าๆนะครับ
ให้ใครไปลงหรือนี่ ไปฉันกันไหม
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีหากแม้ว่าพระเดชพระคุณมีโอกาสและเวลานะครับก็จะมาพบปะพวกเราทุกครั้งนะครับที่จะเมตตาต่อพวกเราครับขอทุกรูปได้ยืนขึ้นถวายการต้อนรับถวายความเคารพต่อพระเดชพระคุณครับ สองชั่วโมงเต็มนะครับที่เราท่านทั้งหลายได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ จะมีสักกี่ครูบาอาจารย์จะมีกี่เจ้าสำนักนะครับที่สอนแม้กระทั่งการขึ้นนะโม ที่เติมกำลังใจให้ได้ขนาดนี้นะครับผมว่าหายากนะครับหายากแต่นั้นวันนี้พวกเราได้มีโอกาสนะครับเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เราก็จะลงสู่ที่ฉันกันนะครับด้านล่างนะครับอาจารย์พระมหาสุชัยกรถ้าอยู่ก็ได้กับเตรียมประกอบพิธีด้านล่างเลยนะครับวันนี้เราจะได้ ทำภัตกิจฉันภัตตาหารเพลกันด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ จันจันผลเอาหนังสือเออปั๊มเอาหนังสือตามหลวงพ่อไปชุดหนึ่งด้วยนะ หนังสือกับทุเรียนด้วยทุเรียนมีโยมฝากถวายพ่อนะครับทุเรียน ครับผมกับงานก่อนนิมนต์พวกเราเข้าสู่ที่ฉันนะครับแล้วพร้อมกันที่นี่เวลา สิบสองนาฬิกา สักสี่สิบห้านะนะครับ